จิตตังคุตตังสุขาวหัง จิตที่ระวังดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้หลวงพ่อทันใจ ที่วัดพระบรมธาตุบ้านตาก วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก ห่างจากตัวจังหวัดตากประมาณ สามสิบ กิโลเมตร หลวงพ่อทันใจเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบสอง นิ้ว ลงรักปิดทองคำเปลว ปัจจุบันหลวงพ่อทันใจประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหาร วัดพระบรมธาตุ องค์นี้ก็หลวงพ่อทันใจเหมือนกัน แต่ทำจำลองขึ้นมานะครับ นี่นะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมหลวงพ่อทันใจที่เป็นหินขาวภายในพิพิธภัณฑ์ วัดพระบรมธาตุบ้านตาก วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อทันใจที่เป็นหินขาว สวยงามมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวท้ายๆจะพาเพื่อนๆไปดูหลวงพ่อทันใจภายในพระวิหาร ด้านนี้จะเป็นพระธาตุเจดีย์จำลองแบบมาจากพระธาตุเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่า ข้างในเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตตังภาวิตังมหะโต สังวัตติ ซึ่งแปลความหมายว่าจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมมีประโยชน์มากนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ จำลองแบบมาจากพระธาตุเจดีย์ชเวดากองของประเทศพม่า ด้านนี้จะเป็นหลวงพ่อทันใจ อยู่ภายในพระวิหารที่มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบสอง นิ้ว นี่นะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูใกล้ๆนิดนึง นี่นะองค์องค์ตรงกลางนะฮะ นี่นะ องค์นี้แหละหลวงพ่อทันใจ วัดพระบรมธาตุบ้านตาก โอเคนะครับเพื่อนๆ